พงศักดิ์นี่น่าเอากะทิราดเหลือเกินนะ ถ้าจะอร่อย
ไม่ใช่สลิม
เรียนเชิญท่านกล่าวเปิดงานครับ เออ
ไม่นึกว่ามันจะฮาอย่างนี้เนี่ยฮะ
เออ มันมันหายไป
เดี๋ยวจะกล่าวเปิดงานแล้ว
เชิญครับ
ก็ถือ
ฮะ เออเร่งเสียงนิดนึงเร่งเสียงนิดนึงครับเร่งเสียงนิดนึงท่านอบตจะพูดนิดนึงครับ เออไปตรง V W O volume อะครับ volume ไปที่ขีดสิบอะครับ
ผม ผมว่าไม่ต้องเร่งเสียงหรอก <coughs> แหมโง่จริงๆเลย
ป๊าบ
โอเค
เออ
ทำไมไม่ไม่ไม่เตรียมพร้อมเนอะ
เอาขึ้นดิครับ
ฮะ
เอาขึ้นครับ
เอาขึ้น volume volume
แหม เป็นอบตมาได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ดังครับไม่ดัง
งัดขึ้นครับ
อ๋อใช้ระบบงัด
อืม
อ๋องัดงัด
นี่แหละครับ
อ่า
นี่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ
เฮ้ย้ โอ้นี่ทำเอ็กโคเองด้วยเหรอ
เปล่าเขาเปิด
อ่ะ
เขาเปิดไอโคไอโคไอโค
เครื่องเสียงเครื่องเสียง
ไอโคไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
แม่ไอตัวนี้พลิ้วจริง
เสียงโอเคนะท่าน ไอยังมี
เฮ้ยปิดเลยปิดเลยไม่เอาไม่เอา ปิดให้หมดเลย
เลยเลย
ไอ้นี่พูดไม่ฟังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบอกให้
หยุดหยุด
ไม่ไม่ยัง เออโอ้ยเข้าเข้าขากันอยู่แล้ว